มื้อนี้ยายทำแกงส้มปลาช่อนค่ะ ดอกหอม แล้วก็ดอกกะหล่ำปีค่ะ มาค่ะ มา มากินกับยายค่ะ แซ่บๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ยายอยากกินแกงส้ม ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งสดสด แต่ก็ล้างจนซีดเบิดแล้วเนาะค่ะ <laughs> ปลาช่อนเมือกเพิ่นหลายค่ะ ได้ดอกหอมเนาะค่ะ ดอกหอมกับดอกกะหล่ำค่ะ สิแกงค่ะ นี่ค่ะ น้ำมะขาม แกงส้มยายก็สิใส่ข่าตะไคร้นำค่ะ พริกแกงค่ะ มื้อนี้ซื้อเอาเนาะค่ะ 5 บาทค่ะ บ่มีเวลาตำเลยค่ะ น่าจะตั้งกระทะเดือดแล้ว ยายก็สิเริ่มแกงก่อนค่ะ ยายก็สิเอาเครื่องแกงลงค่ะ เครื่องแกง 5 บาท ใส่บ่เบิดดอกเนาะค่ะ ย้านเผ็ด เพิ่นก็ขายให้อยู่ค่ะ ผู้เฒ่าซื้อ <laughs> ใส่เครื่องแกงลงค่ะ อันยายสิใส่ข่าตะไคร้เนาะค่ะ อันแกงส้มยาย เอาบ่แม่นว่ายายว่าต้มยำแล้วบ่คะนี่ <laughs> โอ้ย หลงหน้าหลงหลัง แกงส้มยายนั่น ยายสิใส่ข่าตะไคร้ เพิ่มความหอมลงไปนำเนาะค่ะ ค่ะ น้ำ ยายสิปล่อยให้เดือดจักพักเนาะค่ะ เริ่มเดือดแล้ว ยายก็สิเอาผักลงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักใส่หลายแน่เนาะค่ะ ยายชอบกินผักค่ะ เดี๋ยวก็ยุบลง ก็เหลือน้อยเดียว แกงส้มดอกหอม กับดอกกะหล่ำเนาะค่ะ รอเดือดอีกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ใส่ลงไปมันก็เซาเดือดโลดตัวล่ะ รอเดือดสักพัก ยายก็สิเอาปลาลง ปรุงเครื่องเนาะค่ะ เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะ สักพักหนึ่งยายก็สิเอาปลาลง ปลาลงกับปรุงเครื่องเนาะค่ะ ปลาลงก็สิเติมน้ำมะขามไปจักหน่อย มะเขือส้มนำเนาะค่ะ ให้ผักเปื่อยจักหน่อย คันไอ้ผู้แข้วดีก็ส่ำนี่ล่ะ แต่อันนี้มีแต่ สว กินเนาะค่ะ ก็เลยสิให้เพิ่นเปื่อยจักหน่อยจั่งเอาปลาลง เพราะว่าปลานี่สุกง่ายค่ะ เอาปลาลงเลยเนาะค่ะ ยายสิเอาหัวลงก่อนค่ะ ปลาสดๆ แต่ว่ายายล้างหลายน้ำเนาะค่ะ จนซีดเบิดแล้วล่ะ ปลาช่อนเมือกเพิ่นหลาย <laughs> ยายหั่นเองค่ะ ก็เลยเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ แหน่ อันเพิ่นตกอยู่ในคลองนี่แหละค่ะ ซื้อต่อ ซื้อเพิ่น เพิ่นขายให้ ซื้อมาสามโตเนาะค่ะ เพิ่นขายให้ 200 จ้ะ โตใหญ่กว่านี้โตหนึ่ง น้อยกว่านี้โตหนึ่งค่ะ เอามาแกงโตหนึ่งก่อนค่ะ ค่ะ จักหน่อยผักยุบเนาะค่ะ ก็เลยบ่อยากใส่น้ำหลายค่ะ นี่ค่ะ เตาแก๊สก็บ่ค่อยแฮงเนาะค่ะ ใส่ผักลงไปก็บ่อยากเดือด เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักเนาะค่ะ เดือดเข้าที่แล้ว ปลาก็เริ่มจะสุกแล้วเนาะค่ะ แดงๆ หายไปแล้วค่ะ ยายก็สิใส่น้ำมะขามลงไปค่ะ เติมน้ำมะขามลงไป ยายก็สิปรุงเนาะค่ะ เกลือค่ะ ปลายช้อน ยายสิใส่น้ำตาลตัดความเปรี้ยวจักช้อนกาแฟหนึ่งเนาะค่ะ เติมน้ำปลาไปหน่อยค่ะ เอาแล้วเนาะค่ะ มันสิเค็มค่ะ มันเดือดอีกเทื่อนึงก็เป็นอันว่าเรียบร้อย แกงส้มมื้อนี้ พริก 5 บาท ยายก็ใส่บ่เบิดดอก แต่ก็แดงดีเนาะค่ะ ซื้อเพิ่นค่ะ มื้อนี้ยายบ่ได้ตำ ฟ้าวเนาะค่ะ เวียกหลาย ยายอันหั่นปลาก็ใช้เวลาเนาะค่ะ มีดก็น้อยๆ บ่ค่อยคม นี่ค่ะ ยายพลิกปลาเนาะค่ะ โอ้ เละแล้วค่ะ พลิกบ่ได้แล้วเนาะค่ะ เละแล้ว เละแล้ว สุกแล้วค่ะ ยายก็สิเติมมะเขือเทศลงไปเนาะค่ะ เพิ่มความหวาน มะเขือเทศลงไปเพิ่มความหวาน เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้ม แกงส้มดอกหอมค่ะ กับไอ้ดอกกะหล่ำปีเนาะค่ะ ยายสิซิมมึงค่ะ ปลาช่อนค่ะ แกงปลาช่อน ซิมมึงจักหน่อยเนาะค่ะ ขาดหยังก็สิได้เติมไปเลยค่ะ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บ แซ่บ กำลังดีค่ะ เพราะว่ายายบ่ได้กินรสจัดหลายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ความหวานก็สิได้จากนี่ค่ะ ผักสดๆ นี่แหละค่ะ ปลาช่อนก็สด มะเขือเทศลงไป ค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ที่มาชมคลิปให้มื้อนี้ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ